จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้าพื้นฝรั่งต่อเนาะ ฝรั่งพ่อใหญ่อยู่เฮือนนั่นละ อันกับเมียเก่าเพิ่นเนาะ เขาเจ้าก็อยู่กันมา 30-40 ปีเด้ เพิ่นก็ปะกัน เพราะว่าเพิ่นไปเที่ยวอัน อะหยังกระบี่ ไปเที่ยวเมืองไทย บัดพ่อใหญ่อันนี้นะไปพ้อผู้สาว ไปพ้อผู้สาวบ่แม่นข้อยดอก ผู้อื่น ไปพ้อผู้สาว บัดนี้เมียสิไปเที่ยวเกาะกับลูกสาว บ่ไปนำเขา ก็ยังว่า บัดนี้อันไปพ้อผู้สาวก็เลยนัดผู้สาวมาหา นั่นละ ฝรั่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เพื่อสิมาหาข้อย ลาวก็เลือกว่าซั่น แต่ว่าลาวบ่บอกเขาเด้ ก็ไปติดต่อผู้นั้น ไปติดต่อผู้นี้ จนขนาดไปติดต่อข้อยก็ยังบ่ได้บอกลูกบอกเต้า จนข้อยมาเมืองสวีเดน ก็จั่งบอกลูกก่อนมื้อข้อยสิมามื้อเดียว พี่น้องเอ้ย ก็ยังว่า ฝรั่งนี่ต้องเบิ่งเขาดีๆ เด้อ ลูกเล่นแพรวพราวแท้เด้ แต่ละคนนั่นน่ะ ขนาดไปเมืองกรุงเทพฯ ไปนำลาวนี่ เพิ่นรู้จักหมดเด้ ขึ้นรถไฟฟ้าจั่งใด ไปหม่องนั่นไปหม่องนี่จั่งใด ที่ไหนได้ เพิ่นก็มีแม่ญิงไทยก่อนหน้านั้น เพิ่นพาเพิ่นไปเที่ยว ไปปากคลองตลาด นั่งเรือไปจั่งใดจั่งใดเนาะ ข้อยก็อยู่บ้านส่องดาว อยู่สว่างพุ้น จั่งใด ก็จั่งไปพ้อกันนั่นล่ะพี่น้อง ข้อยสิบอกให้เด้อ เนี่ย คันสิเอาฝรั่งซุมื้อนี่ เขาเจ้าบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเด้ สิบอกให้ หนี้สินท่วมหัว นี่ก็ยืมธนาคาร ยืมแล้วข้อยต้องไปเซ็นค้ำให้พร้อม เพราะว่าเฒ่าแล้วเขาบ่ให้ยืม ก็เลยต้องไปเซ็นค้ำให้เพิ่น นั่นละ ก็เลยกลายเป็นหนี้นำกันพี่น้อง เขามีเฮือนมีซานน่ะ บ่แม่นเฮือนเขาเด้อ เฮือนธนาคารเด้อค่ะ สิบอกให้ บัดนี้นะ ถ้าเกิดว่าตายมาจั่งซี้ ธนาคารก็สิเอาเฮือนไปขาย ขายแล้วก็ได้กำไร ก็สิแบ่งให้ลูกเต้าเขาเนาะ เฮาบ่มีชื่อ คันขาดทุน ก็สิลูกเต้าเขาก็ต้องจ่ายจั่งซี้นะ แต่ว่าเสียภาษีเด้อ ตอนเพิ่นปะกันกับเมียเพิ่น เพิ่นขายเฮือนหลังเก่านั่น เสียภาษีน่ะ 80,000 นี่ล่ะ ก็หารกันผู้เมียเสียผู้ละครึ่ง เสียผู้ละครึ่งจ้า เมืองสวีเดนนี่ อันภาษีสูงจ้า ข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่ข้อยยังเสีย 30% เลย ต่ำสุดน่ะ 25% พี่น้อง ทำงานนั่นน่ะ 100 รัฐบาลเอาไป 25 เด้อจ้าเด้อ มาเว้าให้ฟัง ยังสิมีเรื่องเว้าให้ฟังอีกหลายอย่างจ้า เรื่องที่คนไทยบ่ฮู้ เรื่องที่คนไทยคิดว่าคนมาอยู่เมืองนอกเขาอยู่แบบโสภาสถาพร อยู่แบบอัน เป็นมาดงมาดาม ล้างส้วม ซักขี้ ล้างส้วม นั่นล่ะ ล้างขี้ล้างส้วมให้ฝรั่งเขานี่ล่ะ ฝรั่งในความเป็นจริงแล้วซกมก คือหยังนี่พี่น้อง สกปรก สิบอกให้ เห็นสุภาจั่งซั้นน่ะ ย่างกายนี่ โอ้ย เหม็นคือหยังนี่ อันอาบน้ำหอมอบเจ้าของซื่อดอก จั่งสิมาเว้าให้ฟังอีก เอาเท่านี้ล่ะ 3 นาทีแล้ว มันสิโดน เด้อ แค่นี้เด้อ เอา จั่งพ้อกันจ้า ขอบคุณที่มารับฟังนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคน สบายดี